สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ สาธุพระพุทธังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ พระธัมมังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ พระสังฆังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าทำมาดีแล้ว ท่านที่อยู่รอบกายของข้าพเจ้า ท่านที่เป็นแฟนรายการได้ดูรายการของข้าพเจ้า ขอท่านอนุโมทนาบุญกับพระเจ้าและรับบุญกุศลจากข้าพเจ้าไปด้วยเถิด และแม้แต่บุญกุศลใดที่ท่านทั้งหลายเศรษฐีใหญ่ใจบุญทั้งหลาย ตั้งแต่ปัจจุบันไปจนยันอดีตนะครับ ตั้งแต่ต้นพุทธกาล ได้ทำบุญมาดีแล้วข้าพเจ้าขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับบุญกุศลของท่านด้วย ขอน้อมรับเอาบุญกุศลของท่าน มาเปิดทางแห่งสติปัญญาเปิดทางแห่งขุมทรัพย์มหาสมบัติเปิดทางแห่งเส้นทางทำมาหากินและโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ท่านทั้งหลายครับ วันนี้ผมบันทึกเทปในวันพระ8ค่ำเดือน9นะครับ ซึ่งเป็นวันพระที่เรียกว่าเป็นข้างแรมนะฮะ ก็ยังไม่ถึงเป็นช่วงปลายเดือนหรอกนะครับนะฮะ ก็ นะแต่ว่าอาจจะตัดออกได้จันในคืนวันพระนี้หรือว่าไม่ทันก็เป็นวันถัดไปไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสนะฮะมาคุยกับท่านนะครับ เนื้อหาจะคล้ายๆกันกับใน Facebook ท่านใน Facebook ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะเขาพูดกันเป็นคำติดปาก ถ้าใน YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งว่ากันอย่างนั้น แต่ไม่เป็นไร นะจังกล้าพันธุ์หรือว่าน้าเหงานี่ไม่หิวแสงนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะกดไลค์ก็ได้ไม่กดก็ได้ไม่ได้ว่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าท่านกดไลค์หรือเผยแพร่กันออกไป โดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับผู้คนอะไรที่มันเป็นในเชิง ที่เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลแรงต่างนั้น ท่านก็จะปล่อยได้รับบุญได้รับกุศลไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมมานำเสนอโดยเฉพาะยิ่งในวันพระเนี่ยนะครับ ผมมานำเสนอซึ่งก็พูดใน Facebook กันไปแล้วล่ะ Facebook ผมไลฟ์สดนะครับ แต่จะพูดใน YouTube เพื่อที่จะให้มันคามันขึ้นกลางฟ้ามันบอกกล่าวกับผู้คนกันเอาไว้นะครับเผื่อที่ว่าท่านอยากจะมาแสวงบุญร่วมกัน แล้วก็เป็นแนวความคิด ซึ่งแนวความคิดนี้ผมกลับเรียนว่ามันไม่ได้เป็นแนวความคิดที่ผมปิ๊งขึ้นมาหรือว่าเกิดเขาเรียกว่าการตระหนักรู้หรือ นะฮะคิดได้เองนะครับ แต่ว่ามันเป็นความคิดที่มันมาผสมผสานปนเปกันนะครับ หนึ่งก็คือเป็นคำเทศของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำอดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงที่อุทัยธานี สองก็คือคำสอนของพ่อผมเองครับ <laughs> แล้วก็มาประมวลกับสิ่งที่ผมได้รู้ได้เห็นมาแล้วก็สิ่งที่ผมจะนำเสนอ นั่นก็คือเขาบอกว่าการทำบุญเนี่ยนะครับนะฮะ โดยปกติแล้วหลักพุทธเขาบอกว่าเราทำบุญด้วยกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญามีอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือมีทั้ง3อย่างเลยก็ได้ ก็สามารถที่จะไปทำบุญได้นะครับนะฮะ แต่ว่ามีอย่างนี้บางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้ไปทำบุญเลยในวันพระวันธรรมสวนะ ไม่ได้มีกำลังกายจะไปช่วยเหลือวัดวารามไม่ได้ไปออกความคิดความอ่านกับพระเดชพระคุณท่านแล้วก็ไม่ได้มีเงินไม่มีทรัพย์ที่จะไปบริจาคข้าวปลาอาหารก็ไม่ได้ไปถวายพระ ในวันพระโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ไปวัดลำบากอะไรต่างๆวันนี้ก็ไปทำบุญยาก บางคนบอกอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะไม่ได้บุญเหรอนะครับ ถ้าแนวคิดนี้เนี่ยนะครับนะผมก็อย่างที่บอกนะฮะผมได้รับมาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับทางด้านของคุณพ่อผมเองเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าแท้ที่จริงเรายังสามารถทำบุญได้อีกอย่างหนึ่งก็คือทำบุญด้วยการอนุโมทนาบุญคำว่าอนุโมทนาบุญก็คือยินดีในบุญของท่านอื่น ยินดีในบุญของคนที่สร้างกุศล เราก็ได้บุญ อันนี้เป็นการโอเพนเลยนะเปิดกว้างในเรื่องของการทำบุญเพราะว่า แทนที่เราจะเขาเรียกว่า จะต้องไปหาจตุปัจจัยไทยทานจะต้องไปหา วัตถุนะครับในการที่จะมาทำบุญ หรือว่าไม่มีแรงกายไม่มีปัญญาในการที่จะไปร่วมคิดร่วมอ่านหรือว่าไปคิดอ่านไปทำบุญอะไรกับใครเขาเนี่ย เราสามารถอนุโมทนาบุญได้ครับได้บุญเหมือนกันพ่อของผมเคยสอนตั้งแต่ผมเด็กๆว่า เวลาที่พระเขาทำบุญในวันพระเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะต้องไปดำนาไปเกี่ยวข้าว แม้แต่ไปหาปลานะทำบาปด้วยซ้ำไปนะ แต่ว่าได้ยินเสียงระฆังเรียกประชุมพระนะฮะหรือเสียงกลองเรียกพระสวดมนต์ก่อนฉันเพลตอนเช้าอะไรแล้วแต่ แล้วเราก็บอกว่าสาธุนะข้าพเจ้าเองไม่ได้มีโอกาสที่จะไปวัดวันนี้เพราะว่าต้องมาหาเลี้ยงชีพเลี้ยงดูลูกเมีย เลี้ยงดูตัวข้าพเจ้าแต่ว่า วันนี้ ขออนุโมทนาบุญกับบุญทั้งหลายที่ท่านไปทำเศรษฐีใหญ่ต่างๆที่ไปทำแต่ข้าพเจ้ายังคงทำมาหาเลี้ยงชีพอยู่ ได้บุญเหมือนกันพ่อผมว่างั้นนะแล้วพอผมโตขึ้นมา ผมก็ได้รับ นะฮะ เหตุปัจจัยนี้มาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหมือนกัน ว่าเราสามารถทำบุญด้วยการอนุโมทนาบุญกับบุญของคนอื่นได้บุญเหมือนกัน คราวนี้คำว่าได้บุญเนี่ย บางคนจะไปตีค่าว่าบุญนั้นก็คือเป็นเรื่องของ นะฮะทรัพย์สินเงินทองเรื่องของวัตถุ แท้ที่จริงแล้วมันอาจจะใช่และมันอาจจะไม่ใช่เพราะบุญหลายอย่างไม่ใช่เป็นเงิน แต่บุญบางอย่างก็เป็นเงินเหมือนกันตีกลับมาเป็นเงินได้เหมือนกัน ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าบางคนมุ่งเน้นว่าการทำบุญจะต้องได้บุญจะต้องได้มาด้วยโภคทรัพย์ได้เงินได้ทอง แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าเรามองค่าของเงินนั้น มากเกินไปกว้างเกินไป เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเงินมีมูลค่าอยู่ในเฉพาะโลกมนุษย์หรือโลกณปัจจุบันนี้เท่านั้น ว่ากันตามจริง เพราะว่าเมื่อเราสิ้น โลกนี้หรือละจากโลกนี้ไปแล้วนั้น เงินไม่มีค่าเลยครับไม่ว่าคุณจะมีเงิน0 บาทหรือคุณจะมีเงินเป็นหมื่นล้านบาท เมื่อคุณตายลงไป คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ตรงนั้นเลยในทางศาสนาเขาบอกว่า บุญกุศลต่างหากที่จะ ติดไปกับดวงจิตของคุณ บุญกุศลต่างหาก ที่จะตามคุณไปทุกภพทุกชาติจนกว่าคุณ จะ พบเห็นทางที่เรียกกันว่าอรหัตผล คือการที่ ไม่กลับมาเกิดในภพใดภพหนึ่งอีกต่อไปแล้วก็ไม่ต้องใช้บุญแล้ว นึกออกไหมฮะบุญเอาแค่มาส่งเท่านั้นเองสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ฮะ คือเงินเนี่ยไม่ได้ใช้ในภพนี้แต่บุญเนี่ยพอ สำเร็จอรหันต์แล้ว ก็ไม่ได้ใช้อีกเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเอาบุญไปใช้อยู่ตลอด เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติด นะอย่าไปยึดติดว่าจะต้อง สร้างบุญแบบเยอะแยะมากมาย นะฮะ ใน EP นี้เนี่ยนะฮะผมพูดเนี่ยมันเหมาะสมยิ่งสำหรับคนที่เป็นขี้เหนียวทั้งหลาย คือไม่อยากจะเขาเรียกว่า จ่ายเงินในการที่จะไปทำบุญสุนทานไปสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นบอกดีเว้ย จะกล้าพันพูดจะตั้งเอาพูดเนี่ย มันดีเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียตังค์แต่ได้บุญด้วยว่ากันอย่างนั้นเอาอันนี้ก็ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน นะฮะ แต่ในทางหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่า ชีวิตเราเนี่ยมันสร้างสมดุลได้โดยการมีทั้ง give และ take ก็คือการให้และการขอ ทัศนะผมอย่างนี้นะผมบอกว่าท่านพึงให้กับมนุษย์และ สิ่งมีชีวิตและกับธรรมชาติ และก็ขอจากเทวดาและจักรวาล ให้กับผู้คนรอบข้าง ขอจากธรรมชาติและจักรวาล แล้วมันจะสมดุล ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนขออย่างเดียว โดยไม่ให้เลยเราจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้ แต่ถ้าเราขอด้วยให้ด้วย เหมือนอย่างที่ผมพูดใน Facebook ผมเริ่มจาก Facebook มาก่อนนะแล้วก็มาพูดใน YouTube เนี่ยนะครับ ว่าเราเริ่มต้นโดยการเราสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็บอกว่าขอให้คนที่อยู่รอบกายของเราแฟนของเราเพื่อนของเรา นะฮะมาอนุโมทนาบุญและรับบุญจากเราไป เราให้บุญเขาไม่ใช่บุญเราหมดไปนะยังคงอยู่ นะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราอนุโมทนาบุญกับบุญของคนอื่นเราก็ได้บุญเขาด้วย อันนี้ได้สองเด้งคือได้ทั้งไปและกลับว่ากันอย่างนั้นผมนำเสนอแนวคิดอย่างนี้ เพื่อไม่อยากให้ท่านไปยึดติดกับการว่าจะต้องทำบุญจะด้วยเงินด้วยทองด้วยเสมอไปแต่ถ้ามีโอกาส ทำได้ก็ดีเพราะอะไรเพราะการทำบุญในการบริจาคทานนั้น จะเป็นการทำให้เราเป็นผู้ที่เสียสละจาคะแบ่งปัน แบ่งให้กันคนอื่นเขาบ้างเนี่ยนะครับ มันก็ จะเป็นการดีนะครับ นะฮะแล้วก็ถ้าเรายังขาดเหลือเฟือฟายอยู่ เราก็ขอบุญจากคนอื่นเขาบ้างเขาเรียกว่าเอามาแชร์กัน โลกนี้จะเต็มไปด้วยผู้ให้แล้วก็ผู้รับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไปฉกชิงเรื่องราวเข้ามานะ เราอนุโมทนาบุญกับบุญของคนอื่นที่เขาสร้างสมมา เราก็ได้แล้วแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็อย่าไปเห็นแก่ตัวในการที่จะ อนุโมทนาขอแต่บุญของคนอื่นแต่เราเขาเรียกว่าแม้แต่บาทเดียวไม่เคยไป เสียสละให้ใครเลยเนี่ยจิตใจเราก็จะกระด้างพึงทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งอยู่ภายในตัวของเราอ่อนโยน กับสิ่งที่อยู่รอบข้างเรา วันนี้ก็เลยมานำเสนอนะว่าทำบุญโดยการอนุโมทนาบุญร่วมบุญกับคนอื่นเขา แล้วก็ก่อนที่จะอนุโมทนาบุญรับบุญคนอื่นเนี่ย นะฮะ พึง นะฮะอธิษฐานจิตให้คนอื่นหรือให้วิญญาณรอบกายของเรามารับบุญจากเราไปด้วยเราให้เขาก่อนแล้วเราก็รับมา อย่างนี้จะได้ไม่ใช่แค่บุญอย่างเดียวนะท่านอาจจะได้โภคทรัพย์ด้วย ท่านอาจจะได้ทรัพย์สินเงินทองพูดไม่ถูกแล้วแต่ บางคนนี่ ได้1,000 บาทก็บอกว่ารวยแล้วนะบางคนนี่มีเป็น10 ล้าน100 ล้านยังไม่รวยเลยเพราะความไม่พอความพอความไม่พอของแต่ละคน มีไม่เท่ากัน ไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีกแต่วันนี้นำเสนอนะครับไม่ต้องทำบุญด้วยการ จ่ายเงินจ่ายทองก็ได้หากแม้ท่านไม่มีถ้าท่านมีทำไปเลยแต่ถ้าท่านไม่มีอนุโมทนาบุญกับคนอื่นก็ได้บุญแล้วแล้วอย่าลืม แบ่งปันบุญให้คนอื่นด้วย แล้วก็ขอรับบุญจากคนอื่นกันด้วยนี่เป็นเคล็ดลับนะ ผมทำตอนนี้ มาอยู่ในระยะหนึ่งแล้วชีวิตก็เหมือนจะมันสว่างไสวขึ้นนะ แล้วก็เห็นช่องทางอะไรต่างๆเยอะอย่างที่ผมบอกว่าเปิดทางแห่งสติปัญญาเปิดทางแห่งสมบัติเปิดทางแห่งเส้นทางมาหากินเปิดทางแห่งโชคลาภตอนนี้ผมเห็นแววมาไรๆแล้วเหมือนไฟฉายเหมือนพระอาทิตย์เหมือนพระจันทร์ส่องกันเข้ามาแล้วทางนั้นมันเปิดมาเยอะพอสมควรเพียงแต่ว่าผมไม่หิวแสงผมไม่หิวตังค์แต่ถามว่าอยากได้ตังค์ไหมอยากได้แต่ไม่อยากได้เกิน พอดี อ้าวนี้ก็ฝากไว้นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ